ยังไม่ได้ยินเลยครับ
แล้วมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ความจริงเคยให้ความเห็นไปแล้ว ว่า รัฐบาลแห่งชาตินั้น เท่าที่มีมาในโลกเนี่ยก็คงเป็นในสถานการณ์สงครามในภาวะไม่ปกติหรือระบบการเมืองปกติมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้หรือไม่มีทางไป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศเราปกครองด้วยระบบ ประชาธิปไตยระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งขณะนี้ระบบรัฐสภาก็ยังเดินหน้าไปได้นะครับยังไม่ได้ถึงทางตันหรือว่าไม่มีทางไปแต่อย่างใด
อืม
นะครับ
คิดว่าสถานการณ์มันไม่ได้สุกงอมอะไรถึงขนาดนั้นนะคะ
ยังไม่ณเวลานี้ยังไม่ เห็นว่ามันจะไปเข้าเงื่อนไขอะไรที่โลกเขาเคยทำกันมานะครับ เพราะว่าระบบมันยังเดินไปได้ครับ
เชื่อว่ายังสามารถเดินไปได้ใช่ไหมท่าน
ขอบพระคุณ ก็ขณะนี้ก็ยังเดินไปได้ครับ สภาก็ยังจะเปิดได้ตอน เดือนหน้า กลไกก็ยังเดินไปได้ เราก็ยังมีรัฐบาลยังมีฝ่ายค้านยังมีวุฒิสมาชิก กลไกทั้งหมดก็ยัง เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบรัฐสภา
เป็นห่วงสถานการณ์การชุมนุมไหมคะดูเหมือนมันจะกลายเป็นเริ่มมีใช้ลักษณะของฮ่องกงโมเดลแล้วมันอาจจะทำให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยสะดุดไปได้
ผมคิดว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันใช้โควิดโมเดล เข้ามาเป็นแนวทางในการคลี่คลายสถานการณ์คลี่คลายปัญหาของประเทศเนี่ยทุกอย่างก็จะไปได้เพราะว่าขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าประเทศเราเนี่ยนอกจากประสบกับปัญหาโควิด ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งทุกประเทศในโลกก็ประสบอยู่แล้วเนี่ยเรายังมาประสบกับปัญหาการเมืองซ้ำเข้ามาอีกนะครับโควิดเนี่ยเราประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างประเทศหนึ่งของโลกก็เพราะว่า นอกจากมาตรการที่ ถูกต้องของรัฐบาลแล้ว ความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองเนี่ยถ้าเราใช้โควิดโมเดล ร่วมกันกับทุกฝ่ายเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะช่วยให้ประเทศผ่านพ้นสถานการณ์ ที่ทุกคนไม่อยากเห็นเนี่ยไปได้
คิดว่าโควิดโมเดลจะสู้ฮ่องกงโมเดลน่าจะดีกว่าใช่ไหม
โควิดโมเดลเป็นแนวทางที่พิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับของทั้งโลกนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่าน